สวยจัง เฮ้ย เป็นแผล OMG หนอนสมอ บุก เห็นไหม ลูกมันไม่หลุดว่ะ ต้องบอกพี่โทนี่
นี่มันยังเหมือนกับแบบ เริ่มเป็นอ่ะนึกออกปะมันก็โดนดูดเลือดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบเขาคันมากๆก็จะถูถูเสร็จก็จะภูมิตก ถูเครียดเครียดภูมิตกภูมิตกตอนนี้แบคทีเรียเล่นงานก็เริ่มจะตายแล้ว เห็ดพองมันก็ตาย
มันจะตายมันเสียดายตังค์
แหมพี่ใหม่ เป็นห่วงปลาก่อนเสียดายตังค์ดีไหมคะ คุยกับพี่โทนี่แล้วสรุปว่าเขาก็จะให้เราเอากลับไปที่ฟาร์ม เดี๋ยวเขาจะเอาไปดูแลกักโรคให้ ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะเด็กๆ ป่ะ เรากำลังจะไปอัดออกซิเจนนะจ๊ะ และเนื่องจากว่า มีออกซิเจนเคลื่อนที่อยู่อันเดียวก็ต้องไป2รอบ ลำบากละเรา
ทางขวา
ซื้อมาแล้วมันเป็นหนอนสมอ ฟาร์มเขาก็เลยให้เอาไป คืนก่อน
เฮ้ย สวยอยู่ได้2 วัน ไปซะละ ไปกันไปกัน ไปกักโรคที่บ้านเก่า เอ้ย บ้านเกิด อยู่ตัวเดียวเหรอลูก อยู่ตัวเดียวก่อนนะ พาพี่ๆมาพี่ๆก็ดันมาเป็นหนอนสมอซะงั้น
นอนสมอ
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ได้มอง super splash รวดไปนู่น
อยู่ในช่วงรับประกัน 7 วันนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยติดเห็บนะคะ แล้วก็หนอนสมออะไรก็ไม่รู้หลายอย่างเลยจากที่ฟาร์มนะคะ ก็ ต้อง say goodbye โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์ม นะคะของพี่ต้นอาม่านะ เรากำลังพาน้องปลามาให้พี่ต้นช่วยกักโรค เพราะว่าเราจะไม่อยู่นะคะ หลายวันประมาณ10 วัน เราก็จะฝากพี่ต้นกักโรคไว้ก่อน
แล้วพวกเราก็มาเจอหยวนเป่าที่ถูกใจนะจ๊ะ พี่โทนี่ก็ให้พวกเราเปลี่ยน ปลาสิง2ตัวมาเป็นหยวนเป่าได้1ตัวยอมไหมล่ะ ยอมสิจ๊ะ น่ารักขนาดนี้ เอาตัวเดียว ตัวสีขาวละกัน
โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันเพิ่ม จ้ะ บ้านกันนะจ๊ะ นี่จ้า น้องมาแล้ว น้องกำลังจะลงตู้นะจ๊ะ รอสักครู่นะจ๊ะ จุกกุกจุกกุกจุกกุกจุกกิ๊ก
แต่แลดูมีความสุขมากกว่าล็อต5ตัวเยอะเลยเนาะเธอว่าไหม
อืม
ตอนนี้มันมา5ตัวมันซึมกระโทโลกกระทือรือกันไปหมดเลย คือแบบฝนตกลงเมทาลีนบูฟ้าทั้งบ่อ ลงยาเหลือง เหลืองทั้งบ่อแล้วแต่ว่าจะใช้ยาอะไร แต่อย่างปลาตู้ปลาบ้านที่ไม่ตากฝนฮีเตอร์ตัวเดียวก็จบ
สวย สวยจริงๆ แน่น ใหญ่โตมาก นี่ก็กลม น่ารักอ่ะ โดยรวม ก็ว่ายทั่วตู้ดีนะ มีแต่เจ้าจิ๋วนี่แหละ ว่ายไปว่ายมาก็กลับมุมเดิม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดี นอนเลยเหรอลูก อันนี้นอนลงเลยเหรอคะ ได้เลยเหรอ แบบนี้ เราจะลองย้ายออกไปอยู่ฝั่งซ้ายสุดของมุมตู้ดูนะ แล้วก็ลดความแรงของออกลง ดูซิว่า จิ๋วเหนื่อยหรือเปล่าลูก เป็นอะไร ยังคงอยู่ที่เดิม
สุดหล่อจะโตทันเขาเมื่อไหร่เนี่ย เป็นจิ้งจก ตัวเล็กอยู่กับตัวเดียว หนูทำตัวเหมือนคนไม่มีเงินเลยนอนนิ่งๆหายใจทีๆอ่ะ
หายใจเบาๆสิ
หายใจเบาๆ ทีๆไง
โอ้โห แม่เจ้า
ใช่จ้ะ คุณคิดถูกแล้วจ้ะ พี่โทนี่เรียกน้องกลับฟาร์มด่วนจ้ะ บ๊ายบาย ลอยล่อง เกินไปไหมอะแบบเนี้ย ระบำใต้น้ำหรือไงวะ มันไม่น่าใช่แล้วนะแบบเนี้ย ยังไม่ข้ามคืนเลยนะลูก มันคืออะไรอะครับ เป็นอะไรกันนะครับ